เสื้อเพลาตัวนี้เป็นเสื้อเพลาลอย L ครับ เดิมทีเป็นแขนสามสิบนะครับ แล้วทีเนี้ยเรื่องของเรื่องลูกค้าเอาไปใส่รถ บิ๊กเอ็ม แล้วทำให้ล้อถ่างมากเลย ลูกค้าก็บอกว่าอยากได้ บิ๊กเอ็ม แบบล้อไม่ถ่าง ให้เราช่วยทำการตัดแขนหรือย่นเสื้อเพลาให้หน่อยนะครับ อืม เราก็ตัดให้ นะตอนนี้เสื้อเพลาเราตัดแล้ว แขนจะยาวเหลือแค่ ยี่สิบแปดครึ่ง จาก สามสิบ ตัดออกไปประมาณนิ้วครึ่งนะครับสำหรับรถบอดี้ตัวเก่าๆหรือว่ารถบอดี้เก่าๆเนี่ยนะฮะรถรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับเขาจะ เป็นรถที่มีบอดี้ตัวเล็กมากนะครับ เราทำการ ตัดแขนเพลาให้เหลือ ยี่สิบแปดครึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการออกเอาออกไปประมาณนิ้วครึ่งนะฮะนี่ฮะตอนนี้เหลือยี่สิบแปดครึ่งนะ ยี่สิบแปดครึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู ของตัว ตัวนี้ยี่สิบแปดครึ่ง ประมาณนี้ นะครับ ตัวเนี้ยตัวระหว่างเพลาที่จะสอดเข้าไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้าเซนกว่าๆนะครับ เก้าเซนกว่าๆแขนจะยาวยี่สิบแปดครึ่งนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็จะถามว่าอ้าว แล้วถ้าใช้เพลาข้างอ่ะเพลาข้างต้องตัดต่อใช่ไหม ถ้าปกติก็ต้อง ตัดต่อเพลาข้างนะครับ เราก็เอา แขนสามสิบเนี่ย มาตัดต่อ นะฮะซึ่งแขนพวกนี้จะเป็นแขนสามสิบ ครับเป็น L แขนสามสิบนะเห็นไหมครับ ถ้าเราจะใช้ยี่สิบแปดครึ่งนะครับเราก็ต้องตัดต่อเพลาข้าง เมื่อตัดต่อเพลาข้างแล้วเนี่ยเราก็มองเห็นว่าถ้าเกิดเราตัดต่อเพลาข้างแล้วมันอาจจะไม่แข็งแรง เราก็เลยไม่ตัดต่อเพลาข้าง เราใช้เพลาข้างเซาะร่องเอานะฮะ เพลาข้างเซาะร่องจะมีความแข็งแรงมากกว่า เพราะว่า เขาใช้ เพลาที่แข็งๆนะครับเพลาที่แข็งๆแล้วก็เอามา เซาะร่องเอานะครับ ที่ผมจะวัดจะวัดให้ดูว่าตรงนี้นะ ตรงนี้ มันก็จะเข้าไปประมาณ เนี่ย เก้าเซนนิดหน่อยนะครับ เก้าเซนนิดหน่อยก็กำลังดีนะฮะ ถ้าตรงนั้นประมาณเก้าเซนนิดหน่อย เก้าเซนนิดหน่อยตรงนี้ก็จะเหลือยี่สิบแปดครึ่งพอดีนะครับประมาณนี้นะ ยี่สิบแปดครึ่งถ้าดูดีๆนะ อ่ะ เมื่อถ้าเป็นยี่สิบแปดครึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงกันต่อ เดี๋ยวเราดามนะครับ เราตัดแล้วยัดไส้ในดามนะ จุดที่ยัดไส้ในนะครับดูนะฮะ ผมไม่ได้ตัดแล้วแค่เอามาชนแล้วเชื่อมนะครับ ถ้าแบบนั้นผมไม่ทำเพราะว่า อนาคตมีหักแน่นอน ผมจะตัดแล้วก็ยัดไส้ในแบบนี้นะครับทั้งสองข้างให้ดูครับ ใช้เหล็กหนายัดไส้ในนะครับ ไม่ได้ตัดแล้วแค่ชนเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้แป๊บบางๆด้วยครับ <laughs> ใช้เหล็กหนาเลยครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เหล็กหนา ขนาดนี้นะครับ ผมใช้เหล็กหนาขนาดนี้นะ ไม่ได้ใช้เหล็กบางนะครับ หนา ถ้าเหล็กบางๆแบบนี้ ผมไม่ทำ เพราะว่าผมกลัวหัก แต่ถ้าทำแล้วเนี่ย เมื่อใช้เหล็กหนาแล้วเนี่ย ราคามันก็สูงนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้ารับราคาได้ เราก็จะทำให้ ถ้าลูกค้ารับราคาไม่ได้ ก็ตัวใครตัวมัน การปรับแต่งรถที่มันเป็นรถดัดแปลงเนี่ย ซึ่งอยากจะให้มันตามโจทย์เนี่ย ทุกอย่างต้องใช้งบที่มีราคาทั้งนั้นเลยครับ นะฮะ ต้องใช้งบที่มีราคา อยู่ๆมาไอ้เพลาคู่นี้มันจะมาได้ไหมครับ คุณคิดว่าเพลาคู่นี้คู่เท่าไหร่ครับ เพลาที่เซาะร่องเนี่ย เขารับประกันว่าเฟืองเขาไม่ล้มแน่นอน ของเขาแข็งแน่นอน นะครับ แล้วแขนมันไม่ใช่แขนสามสิบมันเป็นแขนยี่สิบแปดครึ่งดูครับ อ่ะ เล่นอะไรกัน ก็รถ บิ๊กเอ็ม อยากจะได้ล้อไม่ถ่างไงครับ <laughs> รถ บิ๊กเอ็ม อยากจะได้ล้อไม่ถ่างเนาะ ถ้าอยากได้ล้อไม่ถ่าง เราก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ เพลาคู่นี้ก็ต้องสั่งมาใหม่นะฮะ ใช้เพลาแขนสามสิบเอามาตัดก็ไม่ได้ ซึ่งเขาไม่มีเฟือง แต่เพลาชิ้นนี้เป็นแขนยี่สิบแปดครึ่ง และมีเฟืองประมาณสองนิ้วครึ่งได้ประมาณนั้น เกือบสามนิ้วเห็นไหมครับ เฟืองเขาประมาณสองนิ้วครึ่งเกือบสามนิ้ว คือเพลาเซาะร่องเราต้องสั่งมา แล้วก็ต้องบอกว่าราคามันสูงมาก มันไม่ใช่เพลาแบบว่ามีมาสำเร็จนะ คำว่าเพลาเซาะร่องคือเราต้องจ้างเขาทำนะครับ ทำร่องมาใหม่ ให้เข้ากับเฟือง L เพราะว่าเสื้อเพลาตัวนี้เป็นเสื้อเพลา L นะครับ เราก็ สามารถทำได้หลายอย่างนะครับสำหรับการทำเพลานะฮะ ซึ่งลูกค้าเองเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบางทีไม่เข้าใจ ผมถามหน่อย ถ้าเราจะเอาให้ แบบ ได้อย่างที่เราต้องการเนี่ยนะฮะ แล้วมันจะใช้งบพันสองพันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ผมต้องบอกกับเพื่อนๆทุกๆคนก่อนเลย บางอย่างเนี่ยที่ผมไม่รับทำเนี่ยนะฮะ เพราะบางทีผมคุยกับลูกค้าแล้ว ลูกค้าก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันแพงจัง คุณ ยุคนี้มันยุคอะไรแล้วนะครับ ถ้าถามว่าคุณจะให้ทำแบบถูกๆ ยัดไส้ในไม่ต้องหนาขนาดนี้ก็ได้ไหม ได้ครับ แต่อู่ผมไม่ทำนะครับ ได้ครับ <laughs> แต่สำหรับอู่ผม ถ้าคุณให้ยัดไส้ในเล็กกว่านี้ผมไม่ทำครับ เพราะถ้าเกิดหักสักวันหนึ่งคุณต้องโทษผมทันที ถ้าผมทำแล้วมันต้องดี มันต้องอยู่ได้ มันต้องแข็งครับ นะฮะ แล้วเราการันตีของเราว่าหนึ่งปี ถ้าผมทำเสื้อเพลาเส้นนี้ให้กับคนที่เอาไปใช้แล้ว เอาไปให้กับลูกค้าแล้ว ถ้าเสื้อเพลาตัวนี้มีปัญหาภายในหนึ่งปี ผมรับประกันซ่อมให้ฟรี ไม่ว่าจะหักคดแตกรั่วร้าวมายกเว้นอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรมาผมดูแลรับผิดชอบให้ซ่อมให้ฟรีหนึ่งปีเต็มครับสำหรับเสื้อเพลา นะฮะ ดูนะครับ ยัดไส้หนาขนาดนี้มีหักไหมครับ ผมว่าไม่น่าหักนะ นะฮะ ไม่น่าหักนะครับ <laughs> ไม่น่าหักนะครับ ดูให้ดีฮะ ทำการยัดไส้ในมานะครับ ยัดไส้ในกลับมา สองฝั่งจะมีไส้ใน แล้วเชื่อมดามรอบอีกทีหนึ่ง ถ้าถามว่าถ้าตัดแล้วจับมาชนแล้วเชื่อม คุณทุกได้ไม่เยอะหรอกครับ เดี๋ยวหัก นะครับ แต่ผมไม่ทำแบบนั้น ผมจะทำแบบนี้ และผมเชื่อว่ามันมั่นมั่นใจว่ามันแข็งแรง และเดี๋ยวเราจะดามอีกหนึ่งรอบ ก็คือดามล่างหนึ่งรอบนะครับ คันนี้ไม่ได้ไปบรรทุกน้ำหนักเยอะ เต็มที่ก็แค่สามตันนิดหน่อย พอลูกค้าไม่ได้ไปเอาไปบรรทุกเยอะ แต่อยากได้ล้อไม่ยื่น แล้วก็ต้องการใช้เพลาแค่ยี่สิบแปดครึ่ง ปวดหัวเหมือนกัน สำหรับผม <laughs> เป็นตัวแรกเลย สำหรับ นิสสัน Big M อยากได้เพลาลอยที่ ใส่แล้วล้อไม่ถ่างนะครับ ซึ่งเราต้องมานั่งคุยกันก่อนว่ารถ Big M เนี่ยนะฮะ รถเขาเป็นรถ บอดี้ตัวเขาเล็ก นะครับ ขนาดเพลาเดิมๆของเขาเนี่ยดูเลยใส่ล้อสิบสี่เข้าไปเนี่ยล้อยังออกมาปิ่นๆหน่อยๆเลยเห็นไหมฮะ ล้อของเขาเนี่ยต้องหุบไปมากกว่านี้อีก ซึ่งรถบอดี้เล็กเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะ เอาเพลาลอยแขนสามสิบมาใส่เนี่ย แล้วจะหากระทะที่มันหุบๆเนี่ยแทบจะหายากมาก ต้องใช้กระทะแค่เจ็ดนิ้ว แล้วก็ต้องหุบจริงๆเลย ถึงจะหุบจริงๆเลยยังไงบางทีก็ยังล้นๆออกมาหน่อยๆ เพราะว่าตัวเขาเล็กมากนะครับ ดังนั้นไอ้เพลาแขนสามสิบที่ลูกค้าเอามาเนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากหดเข้าไปสักหนึ่งนิ้วครึ่งเราก็จะทำให้นะ เจ้าของ เพลาเส้นนี้ สู้ราคาครับ นะฮะ เขาให้ตัด แล้วก็ยัดไส้ใน เอาให้แข็ง แล้วก็ สั่งเฟืองเสาะร่องมานะครับ ไม่ได้ใช้เพลาข้างของ L แท้หรือว่า แอล สามสิบ เอามาตัดนะ เป็นเพลาที่ ถามว่าเอาตรงนี้มาตัดได้ไหม ตัดได้ ต่อได้เป็นเพลาตัดต่อได้นะใช้เฟืองเดิมเพลาเดิมของเขานี่ก็ได้เนี่ยนะใช้ทั้งเอามาตัดแล้วก็ย่นไปแล้วก็ต่อได้ถามว่าต่อได้ไหมต่อได้ไม่หัก แต่เพื่อความมั่นใจคือไม่ต่อดีกว่าลูกค้าบอกไม่เอาไม่เอาแบบต่อ จะเอาแบบว่า ให้มันเป็นทั้งเส้นคือ ใช้วิธีการเซาะร่องเอาแต่ผมคิดว่าลักษณะที่จะเอาไปวิ่งระดับสามตันสามตันกว่าๆเนี่ยผมว่าเฟืองเขาไม่ล้มหรอก ถ้าเป็นเพลา ตัวที่ผมเซาะร่องมานะเพราะว่าเขารับประกันให้ว่าเฟืองเขาไม่ล้มแน่นอน อ่ะเขาก็มีความแข็งของเขาสำหรับคนที่เซาะร่องเพลาขายนะครับ หรือว่าทำเพลาเซาะร่องขายเขาก็ต้องมีเทคนิคของเขาแหละว่าให้มันแข็งเหนียวทนนะครับแต่ผมคิดว่าระดับสามตันกว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นปลายเพลาขาดหรือ เฟืองบินได้ไม่น่านะ โอเคนะอ่ะวันนี้ก็ลองมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ลองดูชมกันนะฮะเพลาอย่างเงี้ยนะ แอล แขนสามสิบ <laughs> ตัดให้เหลือยี่สิบแปดครึ่งเพื่อจะใส่รถรุ่นเก่าๆนะฮะแล้วก็เราลองเทียบดูแล้วนะฮะว่า ไอ้แป้นเบรกตรงเนี้ยนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้เลยแทบจะบอกว่าแป้นเบรกล่างเนี่ยแทบจะติดกับแผงเบรกบนเลยนะครับ ติดกับแผงเบรกแบบนี้เลย เพราะว่าแป้นแหนบเขาจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราลองดูนะครับซึ่งลูกค้าเขาคำนวณมาแล้วนะครับเขาดูรถของเขาแล้วก็เขาก็คำนวณมาแล้วว่า เอ่อเพลาเส้นเนี้ยแขนยี่สิบแปดครึ่งของเขาเนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับพอเขาให้เราตัดย่นให้เหลือยี่สิบแปดครึ่ง อันนี้คือตัวเลขจากลูกค้านะ ลูกค้าต้องการเอาไปใส่รถ นิสสัน Big M อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าผมทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้น่าจะทำให้เสร็จนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเหลือดาม ดามแล้วก็ดัดอีกรอบหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะดามนะครับเราดัดแล้วรอบหนึ่งให้เที่ยงตรง เดี๋ยวเราดามเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดัดอีกรอบหนึ่งให้เที่ยงตรงนะครับก็ส่งลูกค้าได้ ลูกค้าก็จะเอาไปประกอบเองนะครับและเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าถ่ายรูปมาให้ดูว่าเวลาใส่เพลาไปเสร็จแล้วเนี่ย สำหรับรถนิสสัน Big M เนี่ย ใส่เพลาลอยแล้วล้อไม่ออกเนี่ยหรือว่าล้อออกน้อยที่สุดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับลูกค้าไม่อยากจะ ใช้ซุ้มล้อหรือว่าคิ้วล้อใส่นะครับลูกค้าก็เลยเลือกให้เรา ทำเพลาให้แทนนะครับ เพลาก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> โอเค นะครับก็ต้องบอกว่าของเขา สุดจริงๆนะครับ ถ้าลูกค้าสู้ราคาเราก็ทำให้นะครับ แต่ถ้าให้ผม ตัดต่อแล้ว หรือว่าย่นมาแล้วแล้วใช้เหล็กบางๆเอาไปใส่ตรงนี้ผมไม่ทำครับ เพราะถ้าหักมายังไงคุณก็โทษเราครับ <laughs> นึกออกไหมฮะ นะครับถ้าเหล็กบางๆอย่างเงี้ยผมไม่เอาถึงจะหนาระดับหนึ่งแต่ผมก็ไม่เอาผมไม่เอาเลยแบบนี้ครับถ้าเอาเหล็กบางๆไปใส่ไม่เอาไม่ทำให้ครับ เพราะถ้าสักวันหนึ่งมันหักขึ้นมา คุณก็โทษอู่อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเราป้องกันตัวไว้ก่อนดีกว่า ถ้าทำแล้วต้องแข็ง และผมกล้าการันตีว่าเพลาผมไม่หัก คุณจะแบกเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ ผมกล้าการันตีว่าเพลาผมไม่หัก ไม่คดแน่นอน นะฮะ ถ้าเกิดมันหักตรงจุดที่ผมทำเสื้อเพลานะครับ หรือมันคดภายในระยะที่ผมรับประกันหนึ่งปี ผมซ่อมให้ฟรีครับ ผมซ่อมให้ฟรีฟังนะครับ ถ้าทำแล้วแข็งผมรับประกัน แต่ถ้าถ้าให้ทำแล้วไม่แข็งผมไม่ทำ <laughs> โอเค เข้าใจเนาะ รู้เรื่องอะก็เสื้อเพลาเราก็ต่อไว้เยอะเลยไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องขออภัยนู่นก็ตัวหนึ่งนู่นก็ตัวหนึ่งยังไม่เสร็จไอ้นี่ก็ตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นก็กำลังจะรอเชื่อมยังไม่เสร็จเลยอยู่ข้างในอีกหลายตัวนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับสำหรับเสื้อเพลาลอยนะครับ อยากได้แบบไหนก็ทักทายมานะ ยี่สิบแปดครึ่งต้องบอกว่ามันเป็นตัวแรกเลยที่เรากำลังทำ <laughs> ก็ บิ๊กเอ็ม ไง บิ๊กเอ็ม ลูกค้าต้องการใส่ ยี่สิบแปด ครึ่ง โอ้โห แม่เจ้า สุดจริงๆ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าใส่ได้ไหม ลูกค้าบอกตัวเลขให้กับเราว่า ยี่สิบแปด ครึ่งน่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าของเดิมมันล้อมันถ่างออกมาเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ